สองนัดสุดท้ายของฤดูกาลพรีเมียร์ลีกที่ที่กำลังจะจบแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าเชลซีทีมที่คว้าตั๋ว ยู ซี แอล หรือว่าจะคว้าแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์นะครับ ว่าเขาจะทำสำเร็จได้ดับเบิลแชมป์ไหม หรือว่าจะไม่ได้เลยเลย แล้วมาดูว่าอนาคตของเชลซีจะเป็นไงกับการลงเกม False Nine อ่ะสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับกอล์ฟโอ้ยเป็นเกียรติ
โอ้โห มาเจอแฟนเชลซีตัวยง
ยินดีครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นแขกรับเชิญฟอร์ไน <laughs> ครับ
<laughs> คือวันนี้พี่คือที่จะพูดของเชลซีเพราะว่าเชลซีเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีความสุ่มเสี่ยงและก็น่าลุ้นมากๆกว่าทีมอื่นๆ เพราะว่า
เดี๋ยวลุ้นอะไรก่อน
โอ้ก็ลุ้นถ้วย
อืม
ยู ซีแอล
อ่า
กับลุ้นคอนเฟอเรนซ์ไง คน
อ่ะโอเคอ่ะอ่ะ
อายุเอาพูดถึงพูดถึง
อ่า
ยู ซี แอลยู
อืม
ซี แอล นี่เนื้อกัน ตอนนี้เหลือแค่สองนัดแล้ว
อ่า ครับผม
เชลซีเนี่ยนัดที่ผ่านมาก็เจอนิวคาสเซิลตกไปเพราะว่านิโคลัสแจ็คสันไปสอกไง
อืม
มันก็เลยกลายว่าอ่านัดนี้ก็ยอมยอมไปเพราะว่ามัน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 ตัดกันตรงๆนะสองทีมนี้ถูกไหมพอ
อ่า ใช่ เสียดายมากเกมนี้
พอพอกลายว่านิวคาสเซิลขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันก็ตัดสมการนิวคาสเซิลออกไปแล้วว่าเชลซีอาจจะไล่นิวคาสเซิลทันแต่ว่ามันค่อนข้างยากนิดนึง
ในฐานะแฟนเชลซีตอนเนี้ยขอมองทีมที่ไล่มาดีกว่าทีมที่เชลซีกำลังตามด้วยสถานการณ์ตอนเนี้ยถือว่าขอ
อืม อืม
ขอให้ใช้โชคในการช่วยแต่ส่วน ทีมที่ไล่มาเนี่ยต้องใช้ฝีมือในการแข่ง
อ่ะ อ๋อก็คือไปแช่งเขาแล้วก็ต้องแล้วก็ตัวเองต้องเอา
อ่า ใช่ ใช่
พูดถึง fixture เชลซีนิดหนึ่งคือเชลซีเหลือแค่สองนัดนัดที่กำลังจะถึงเนี่ยจะต้องไปเจอกับแมนยู
อืม ถูกต้องครับ
ทีมที่ไม่เอาหาเลยแล้ว
ไม่เอาอะไรแล้วไม่สนอะไรทั้งนั้นในลีก
<laughs> แล้วก็นัดสุดท้ายก็ต้องไปเจอกับ Nottingham Forest
ใช่อันนี้เป็นหมัดสำคัญมาก
คือ สำคัญนะ สำคัญนะเพราะว่า
อืม
Nottingham Forest อยู่ในสมการที่จะต้องเชลซีจะต้องเอาไว้ได้อยู่
ใช่ครับจะต้องหนีให้ได้จะต้องฉีกแต้มออกไปเพื่อให้ได้พื้นที่แชมเปี้ยนลีก
อืม อ่าพูดถึง what if นิดหนึ่งแล้วกัน
อืม
คือตอนเนี้ยที่ที่ขั้วกับเชลซีแย่งอันดับห้ากันอยู่มันจะมีมีเชลซี
ครับ
มีแอสตันวิลล่าและ Nottingham Forest กลัวใครมากที่สุด
ครับ ส่วนใหญ่เขามองไปที่ฟอเรสต์แต่ส่วนตัวผมนะผมกลัววิลล่า
อืม เพราะว่า
เพราะว่าเอ่อหนึ่งคือวิลล่าเนี่ยตามเกมที่เขาต้องเจอเอ่อแมตช์ต่อไปที่เขาจะต้องเจอคือเจอแมน
เจมสเปอร์
สเปอร์
เออก็โอ้โหสเปอร์กับแมนยูก็ไม่ต่างกัน
ใช่สเปอร์คือเขาทิ้งลีกไปทั้งคู่แล้วทั้งสเปอร์กับแมนยู
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือด้วยโค้ชของวิลล่าเนี่ยเขามีประสบการณ์
อืม อืม
ในการทำทีมลุ้นตำแหน่งแชมเปี้ยนลีกในการทำทีมลุ้นถ้วยฟุตบอลยุโรป
อืม คืออูไนเอเมรี่เนี่ยเขาก็เลยมี
อืม
squad depth ที่ค่อนข้างดีด้วยนะ
ใช่
และตัวอย่างที่แมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยก็วิลล่าก็ทำผลงานได้ดี
ครับ ถูกต้อง
มันเหมือนเหมือนเรียกความมั่นใจให้วิลล่าที่ไปตกแชมเปี้ยนลีกไปอ่ะมันกลายว่าตอนนี้เขามาโฟกัสพรีเมียร์ลีกและโฟกัสยู
ใช่
ซี แอล เต็มที่แล้ว
ใช่
อ่าถ้ามองถึงวิลล่าวิลล่าจะไปเจอสเปอร์สมมุติถ้าเชลซีผ่านแมนยูได้เหมือนกันวิลล่าสเปอร์ผ่านทั้งคู่
อืม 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 อืม
มันก็จะวัดในเกมสุดท้ายซึ่งไปเจอฟอเรสต์เชลซี
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
คิดว่าเชลซีณชั่วโมงนี้ด้วย squad ประมาณนี้และไปเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ค่อนข้างงอนแง่นงอนแง่นอยู่
อืม อืม
คิดว่าจะเก็บฟอเรสต์ได้ไหม
เกมเนี้ยผมให้ห้าสิบห้าสิบนะนึกเพราะว่าหนึ่งคือกองหน้าเชลซีไม่มีพอแจ็คสันแจ็คสันโดนไล่ออกมัน
อืม โอ้ แล้ว
มันไปทำอะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่หัวสมองคิดเลย
คือ
ไม่ได้คิดถึงแบบเกมที่เหลือใช่
อนาคตเออนี่คือความที่เอ่อแจ็คสันยังไม่ได้เก๋าพอสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกมั้ยเพราะช่วงนี้เป็นช่วงหัวหัวต่อแล้วไปทำอะไรแบบนั้นมันมันส่งผลเสียแบบไปกลับเลยนะ
อืม อืมใช่เพราะ
ใช่ไหม
ด้วยประสบการณ์เอ่อถ้าย้อนกลับไปของเกมนิวคาสเซิลเนี่ยเกมนิวคาสเซิลคือนิวคาสเซิล
อืม
press เร็วมาก
อืม
เชลซีตั้งตัวไม่ทันจนแบบเกิดอาการหงุดหงิด
อืม อืม
แล้วแจ็คสันเก็บอารมณ์ไม่อยู่
อืม
เก็บอารมณ์ไม่อยู่เลยแล้วก็ดันไปสอกคือ
อืม
ยังไงก็โดนใบแดง
เออแล้วคือก็ต้องยอมรับอะเพราะว่าวี
อืม ใช่
เอ อาร์ เดี๋ยวนี้มันก็ชัดเจนว่าคุณอย่างนั้นมันเถียงไม่ได้มันไม่เหมือนยุคก่อน
ใช่ ใช่ก็ด้วยด้วยประสบการณ์ของกลุ่มนักเตะเชลซีที่เป็นวัยรุ่น
ครับ
อ่าก็คือเขายังไม่มีประสบการณ์ในการรับมือความกดดัน
อืม
รับมือการแย่งพื้นที่แชมเปี้ยนลีกหรือการแย่งแชมป์มาเนี่ยเขายังไม่มีอันนี้เป็นจุดอ่อนของเชลซีณตอนนี้
อืม อืม แล้วกลายเป็นว่านะตอนเนี้ยที่จะไปตัดนัดสุดท้ายกับฟอเรสต์แต่ไปเยือนฟอเรสต์ที่เล่นในบ้านโคตรดีเลยนะ
อืม อืม ใช่
ก็หวั่นนะ
ครับคือตอนนี้ที่หวังนะฮะที่หวังคือหวังว่าจะชนะแมนยู
อืม
และให้วิลล่า ไม่ไม่ชนะ
อ่าใช่
แล้วแมตช์สุดท้ายเนี่ย ไปเจอฟอเรสต์ก็คือ ลุ้นลุ้นเสมอ
อ่าเพราะว่าถ้าพูดถึง
อ่า
fixture วิลล่าก็คือวิลล่าเจอทีมที่แบบสบายๆนะก็คือไปเจอ่สเปอร์เสร็จมาเจอแมนยูต่อ
อืม ใช ใช่
อ่าสเปอร์
ดูเหมือนหนักนะแต่จริงๆไม่หนักเออไม่ไม่หนักเลยใช่ครับ
เออ ใช่ใช่ใช่เหมือนวิลล่าจะแย่แต่แบบว่าคือแมนยูกับสเปอร์ถ้าได้ดูฟอร์มมาหลังสามสี่นัดหลังคือเล่นไม่มีไม่มีสมาธิในเกมเลยคือแบบโยนมั่วเออเหมือนทิ้งพรีเมียร์ลีกแล้วอ่ะ
อืม ทิ้งเออคือทิ้งไปเลยใช่
แล้วเออถ้ามองอย่างนั้นอ่ะ
อืม
วิลล่าก็น่ากลัวกว่าฟอเรสถ้าฟอเรส
อืม สำหรับผมผมผมให้วิลล่าน่ากลัวกว่าฟอเรสต์
อ่ะ อ่ะเห็นด้วยเห็นด้วยเหมือนกันเพราะว่านัดล่าสุดของนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็คือ
ครับ อืม อืม
ก็ไม่เอาเหมือนกันนัดไปเสมอกับเลสเตอร์ซึ่งจริงๆมันควรจะทำได้แต่มันทำไม่ได้อืมแต่อืม
ใช่ ใช่และ ฟอร์ฟอเรสต์เขาเหมือนแบบเอ่อเขาก็คล้ายๆกันคือ อ่าเจอแรงกดดันในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแล้วเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่แหกโค้งปุ๊บยาวเลย
ครับ อืม อืมอืม อืมทีนี้อ่ะสมมุติถ้าเรายกไปพรีเมียร์ลีกอ่ะคิดว่าก็น่าจะน่าจะน่ากลัวนิดนึงสำหรับเชลซีแต่คิดว่าน่าอยู่ใน top five ได้ไหม
เอ่อผมให้ หกสิบได้ไปแชมเปี้ยนลีกสี่สิบพลาดแชมเปี้ยนลีก
อืม อืม
คือ แมตช์ที่ผมจะโฟกัสก็คือแมตช์ต่อไปเจอแมนยูเนี่ยคือยังไงยังไงต้องต้องชนะ
อ่ะ ก็ อืม
ต้องชนะเพื่อเพื่อเพื่อเอ่อเรียกความมั่นใจกลับมาเพื่อจะ
ที่ผ่านมาสถิติที่ผ่านมาแมนยูเวลาไปเจอเชลซี <laughs> เป็นยังไง
คือแมนยูมักจะมีของเวลาเจอทีมใหญ่
เออ
นึกออกว่ามันแปลกๆมึงห่วยมากอะทุกเกม
ใช่ เออ เออ
เจอทีมใหญ่มึงกลับมาได้ไม่เข้าใจมันเหมือนกันอืม
เนี่ยคือเนี่ยเป็นเป็นเป็นสิ่งที่แฟนเชลซีทุกคนกังวลเหมือนกันว่าแมนยูในทีมที่แบบว่าเออไม่
อืม อืม
on the beach แล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอมาเจอทีมใหญ่มักจะมีเซอร์ไพรส์
อืม ใช่
เหมือนมันแรงแรงกระตุ้น
เหมือนกับไม่ยอมเออไม่ยอม
เออไม่ยอม สมมุติว่าเชลซีพลาดโควต้าแชมเปี้ยนลีก
อืม
แต่ว่าเขายังมีการเข้าชิง คอนเฟอเรนซ์ลีกกับเรอัลเบติสจะได้แชมป์ไหม
อ่าฮะ ครับ โอ้โหอันนี้เรอัลเบติสก็ไม่หมู
เพราะว่าบอลหน้าเดียวบอลแมตช์เดียว
นะเอ อเรอัลเบติสก็ไม่หมูแล้วเรอัลเบติสเนี่ยเขามีประสบการณ์ในการเข้าชิงมาก่อน
อืม
กับแต่เชลซีเด็กชุดเนี้ยยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการเข้าชิงมาก่อนเลย
อืม อืม อืม
ผมว่า ห้าสิบห้าสิบ
โอ้โหกระเทย
ยังไงก็ห้าสิบห้าสิบ
เพราะว่าแอนโทนีฟอร์มโคตรดี
ใช่
แอนโทนีเล่นดีมากไปอยู่กับไปอยู่กับเบติสแม่งเหมือนแบบองค์ลงอ่ะแล้วคือเล่นสม่ำเสมอมากยิงแต่ว่าเชลซีด้วยที่เมื่อกี้บอกประสบการณ์
ใช่ อืม อืม
ก็มีเอนโซคนเดียวที่แบบผ่านเกมใหญ่มาเยอะเนาะ
ใช่
แต่ว่าถ้าถ้ามองถ้ามอง line up ณตอนนี้เมื่อกี้ที่บอกว่าแจ็คสันลงไม่ได้
อืม อืม
คิดว่าใครจะมาแทนแจ็คสันหรือว่าจะเล่น false nine ให้พาลเมอร์ขึ้นไม่สูงใช่ไหม
ผมคิดว่า จะจับเนโต้ไปเล่นกองหน้าเหมือนช่วงที่แจ็คสันยังเจ็บอยู่
อืม อืม
เพราะว่า เอ็นคุนคูเนี่ยก็ยังเจ็บอยู่แต่ผมคิดว่าเอ็นคุนคูกว่าจะเรียกหายเจ็บเรียกฟิตกลับมาแล้วบวกกับใจเขาไม่อยู่แล้วอะ
อ่า อ่า อ่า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 
นึกออกปะใจเอ็นคูคูเขาไม่อยู่แล้ว
อ่า
ผมคิดว่าเนโต้น่าจะได้เล่นเป็นกองหน้า
แล้วก็อาจเอาซานโชหรือมาดูเอเก้ไปเล่นซ้ายขวาเอาว่าไปเพราะว่าเชลซีตัวเยอะมาก
ใช่ ใช่ ใช่
คือโอ้โห squad ดีๆตัวดีๆเยอะ
เหมือนจะเยอะนะแต่ปล่อยออกไปก็เยอะนะ
<laughs> เออ
อืม
เอาถ้าสมมุติว่าอ่ะเรื่องเรื่องของโคล
อืม
พาลเมอร์นิดนึง
อืม
นัดที่นัดที่ดูนิวคาสเซิลโคพาลเมอร์ผมว่าเขาพยายามพยายามเรียกความมั่นใจตัวเองแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันยังไม่ได้ตามเป้านะ
อืม ใช่ เพราะว่าเออผมผมว่าหนึ่งหนึ่งคือโดนเร็ว
อืม
พอโดนเร็วหรือปุ๊บแผนแผนที่วางไว้ มันพังหมดเลย
อืม
แล้วบวกกับแจ็คสันโดนไล่ออกอีก
อ่ามันเลยต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแทน่ที่จะวางระบบเพื่อแต่กลายเป็นว่าต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแทนถูกไหม
ใช อืม อืมใช่
อืม
แต่ผมยังชอบความใจสู้ของเชลซีในครึ่งหลังอยู่
เอออุดสิบสิบตัวบวกสิบเอ็ดตัวนะ
เออ สิบตัว คือคือชอบชอบ feel นั้นที่แบบไม่ยอม ถึงแม้จะแพ้แต่ก็แบบโอเค
อ่า อ่า เออยังถ่ายบอลสู้ยังถ่ายบอลสู้ซึ่งซึ่งถ้าสิบเอ็ดสิบเอ็ดอ่ะก็มีสิทธิ์จะกลับได้เหมือนกันถ้ามองอย่างนั้น
ยังได้ใจโอเคยังได้ใจ ใช่ ก็เลยต้องอันนี้ก็คือต้องแจ็คสันรับไปเต็ม
อ้าวถ้าอย่างนี้มองมองอนาคตเลยสมมติ what if เลยนะถ้าสมมติเชลซีไปได้ยูโรป้าถามว่าแค่นี้พอไหมสำหรับ
ๆอืม อืม ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์
ปีนี้เออเอาได้แชมป์ได้แชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์และได้ไปยูโรป้าปีหน้า พอไหม
อืมเอาตามตรงระดับเชลซีลงทุนเป็นพันล้านปอนด์ตั้งแต่เปลี่ยนเจ้าของใหม่มายังไงมันก็ไม่โอเค
ครับ ครับ
ยังไงคือเราเชลซีทุก ต้นฤดูกาลทุกคนต้องมองให้ปีนี้ต้องแชมป์หรือไม่ก็แชมป์พื้นที่แชมเปี้ยนลีกอย่างน้อย
เออ อืมอืม
ถ้าได้ไปแค่ยูโรป้าผมว่า
ก็ยังสอบไม่ผ่านแต่ก็ยังมีถ้วยให้อุ่นใจบ้างใช่ไหมให้มันให้มันไม่หายขายขี้หน้าเกินไป
สอบตกสอบตก ก็ อ่าก็ถูกแต่ว่าถามว่าพอใจไหมไม่พอใจ เพราะว่าถ้าให้เลือกระหว่างได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์ กับไปแชมเปี้ยนลีก
อืม
ผมในฐานะแฟนเชลซีขอไปแชมเปี้ยนลีก
อ๋อ
เออเพราะแชมเปี้ยนลีกมันดึงดูดนักเตะ
มากกว่า
มากกว่าใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วสมมติว่า
อืม
ถ้าวืดอ่ะ วืดหมดเลยวืดวืดถ้าวืดหมดเลยวืดหมดเลยหมายความว่า
ถ้าพูด ก็ตัวใครตัวมันนะครับ
เอาเอาถ้าตัวปัจจุบันนี้พูดถึงอนาคตทีมเลย
เออ
ถ้าเมื่อกี้บอกเองกูกูไม่มีใจแล้ว
อืม อืม
ถ้าสมมุติเชลซีได้แค่ยูโรป้าอะสมมุติได้แค่ยูโรป้าเพราะว่าตกไปเป็นที่หกที่เจ็ด
อืม อืม
ถามว่าสตาร์ดังยังอยู่กับทีมอะคิดว่าใครที่จะไปบ้างดีกว่า
คือสตาร์ ที่ส่วนใหญ่ที่ไปเนี่ยคือทีมต้องการให้ไป
อืม
แน่ๆเลยนะคือกองไล่มาจากกองหน้าเป็นคุณครูนี่น่าจะไป
อืม
เป็นคุณครูกองกลางดิวส์เบอรี่ฮอลก็น่าจะไป
เออเพราะว่า ซื้อมาเพิ่งจะซื้อมาเองนะ
ใช่
แต่ว่าก็คืออาจจะแบบที่ลงมันสู้เอนโซตรงกลางไกเซโดลาเวียกลับมาแล้วมันอะไรกันว่าคู่ต่อสู้เขาแม่งเยอะมากอ่ะ
ใช่ ใช่แล้วก็มีฟิลิก
อืม อ่ะ
ชอนฟิลิกก็น่าจะไป
อ๋อ
ใช่
ที่ลืมไปแล้วเนี่ยลืมไปแล้วนะเอาแล้วแต่แบบ
อย่าลืมว่าเจ้าฟิลิกก็มีใช่ก็ถึงได้บอกว่าตัวเยอะแต่
เอาทำไมสมมติถ้าเจ้าฟิลิกกลับมาปีหน้าทำไม ทำไมไม่คิดเจ้าฟิลิกไว้
แต่ keep ทำไมไม่ keep ตอนนี้ล่ะปล่อยไปทำไมล่ะ
เอาเขาก็มันมีเอ็นคูคูแต่เอ็นคูเจ็บไง
อืมมันคนละตำแหน่งเอ็นคุณครูควรที่จะไปเล่นกองหน้าเจ้าฟิลิกควรที่จะเป็น spare ให้ให้พาให้พาเมอร์แล้วตอนที่พาเมอร์เจ็บก็ไม่มีตัวเพราะมันดันปล่อยยืม
เมเกอร์ อ๋อ เออ อ๋อ อ่าอ่าอ่าแสดงว่าวางหมากผิด
ก็ อืม ใช่ผมคิดว่าเขาวางหมากแผนตอนช่วงอ่า ต้นอ่าต้นปีในตลาดซื้อขายช่วงช่วง
ได้ อืมอืมอืม อืม
winter ผิด
อืมอืมอืม
ครับ
อ่าสมมุติถ้ามองอย่างนี้กลายว่านักเตะที่ออกก็มีเอ็นกูคูใช่ไหมมีดิวสเบอรี่ฮอลกองหลังอะ
ใช่ครับ เจ้าฟอลิก
เจฟฟอริกอะกองหลัง
จองหลังกองหลังเนี่ยผมว่าคนที่ได้ไปก็คืออ่าเดซยี
อ๋อมันไปโดดเด่นกับวิลล่าแล้วไง
อ่า ใช่แต่ตอนหลังก็สำรอง
อ่าอ่าอ่า
ก็คิดอยู่ว่าจะขายออกหรือเปล่าปวดหัวอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าวิลล่าก็ก็ก็ลองจับเดอะซาซี่เนี่ยมาเล่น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 เซนเตอร์บ้างเล่นแบ็คขวาบ้างแต่ว่าคือการเบียดตำแหน่งแมตตี้แคชหรือการแย่งตำแหน่งคอนซ่าทาริมิงก็ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันสำหรับ
อืม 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 ใช่
สำหรับตัว ดิซาซี่เพราะว่ามันยังมีเปาตอเรสอยู่ที่ที่คือมีมีประสบการณ์และเดซาซี่ยังยังไม่แบบคือซื้อมาเพื่อเป็นอะไหล่ในแชมเปี้ยนลีกเอาง่ายเลยว่าเชลซีตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเชลซีจะปล่อยหรือไม่ปล่อย
อืม อืม จะยังไงถูกต้องแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งชาโลบาก็ยังไม่ชัวร์
ใช่ไหม เออ
เพราะว่าเชลซีมองเอาเอาเริ่มเริ่มจากตัวที่ปล่อยก่อนนะตัวที่ปล่อยก็มีเอ่ออ่ามีโกก็น่าจะไปน่าน่าน่าจะมีการเปลี่ยนมือหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
อ่า ก็คือไม่ใช่ซันเชสแล้ว
คิดว่าจะไม่คิดว่าไม่คิดว่าน่าจะมีคนเข้ามานะครับและตัวที่เข้ามาเนี่ยกองหน้าเนี่ยที่สนคือ
อืมอืม อืม
ที่น่าจะเป็นไปได้สุดคือดีแลป
อ๋อเรมดีแลบ
ของอิฟสแอ่าของอิฟส
อุ้ยเรมดีแลบมันเป็นกองหน้าเอาแต่ว่าเข้าใจ
อ่ะมันตรง มันตรงโปรไฟล์
รู้แต่แบบเรมดีแลบมันเป็นมันพิสูจน์ตัวเองกับอิปสวิชเนี่ยมันก็ได้ประมาณสักเกรดบีไม่ถึงขนาด
อืม อืม อืม
tier ถึงเชลซีเลยเหรอ
อ่ะของชอบเชลซีตอนเนี้ยชอบเด็กกับคุณโอ
อ๋อ อ๋อ อ๋อชอบเด็กอ๋อชอบ้เด็กอายุไม่เกินแล้ว
ยใช่ ใช่
ฟรีอาจจะแบบค่าตัวถูกด้วยเพราะว่าหยิบจากทีมที่ตกชั้นมา
ใช่ ใช่แล้วโอซิมเฮงเอ่อโอซิมเฮงเนี่ยก็คือต้องขึ้นอยู่ว่าไปแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่าเพราะค่าเหนื่อยเขาแพง
อ๋อ อืม อ่าใช่ อ่าอ่าพี่โตสเปน
ใช่ไหมถ้าไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกตัดไปเลย
อืมอืมอืม
และอีกคนหนึ่งที่เชลซีดูไว้กองหน้าเอ่อ เกียวคิเรสป่ะ
เกลเคเลสอ๋อใช่ที่ที่อยู่สปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยว่าโอ้โหทีนี้ตูจะเอาเยอะแมนยูก็จะเอาลิเวอร์พูลก็จะเอา
อ่าใช่ไหม ใช่ อ่าใช่อันนี้
มัน
อันนี้คือที่เล็งไว้แต่ถ้าถ้าไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกนะตัดไปเลย
คือทุกอย่างทุกอย่างพับหมดโปรเจกต์
แน่นอน ใช่แน่นอน
แต่ว่าแล้วแล้วอ่าสมมุติว่าถ้าไม่ได้ไปไหนเลยแต่จุดไหนที่ต้องเสริมหรือต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ตรงไหนหรือต้องเปลี่ยนผู้จัดการทีมไหม
อืม คือเชลซีมี pre-order มาแล้ว
อ่า
สองตัว
อ่า
เอสตาวาวิลเลียนอันนี้เป็นเป็นเป็นนักเตะบราซิลที่เชลซีตั้งความหวังไว้มากๆ
อืม อืม อืม
ตัวเนี้ยยังไงก็มีจองด้านขวาไว้แน่นอน
จะปล่อยยืมไหม
ไม่ไม่ยืมตัวนี้การันตีเล่นแน่นอน
อ๋อเหรอคือการันตีแสดงว่าอ่ะขวาใช่ไหมทางขวาก็ต้องมีคนไปต้องมีคนหลุดสำรองเนี่ยตอนนี้เนโต้เมื่อกี้เมื่อกี้บอกเนโต้ไปยืนยืนอาจจะยืนเป็นอ่า
อ่า ใช่
false nine
อ่าฮะ
ข้างในหรือยังไงก็คือแสดงว่าด้านขวามีคู่แข่งแล้ว
คู่แข่งตอนนี้มาดูเก้จะเล่นยึดขวาใช่ไหมแต่ผมก็คิดว่าเอสตาวาลเนี่ยมาก็น่าจะเป็นคู่แข่งของมาดูเก้
อ่า ครับ อืม
ส่วนด้านซ้ายเนี่ยซื้อใหม่แน่นอนหนึ่ง
แล้วซานโช่อ่ะไม่เอาอ่ะ
ซานโชยังไม่รู้อนาคตยังไม่แน่นอนว่าจะปล่อยคืนหรือเปล่า
อ๋อ
จ่ายห้าเท่าไหร่คือจะได้แมนยู
ก็ก็เล่นดีอยู่นะเชลซีอ่ะซานโชกับเชลซีมันมันคลิกกว่าเจอแมนเล่นกับแมนยูแล้วกันอ่ะ
ก็ ก็
ชอบไหมชอบไหมชอบไหมซานโช
ชอบชอบไหม คือผมว่า เขายังไม่ได้ตอบโจทย์ปีกที่ทำให้แบบ คุกคามกองหลังได้ขนาดนั้นคือ
อืม อืม
คือ ผลงานมันยังไม่เป็นที่ประจักษ์ดีกว่าใช้คำ
อืมก็คือ assist กับประตูมันยังไม่ได้มากพอแต่ว่า Impact ในเกมมีแน่ๆ
ใช่ยังน้อยเกินไป มีแต่ว่าแต่ว่าก็ไม่สามารถก่อให้เกิดประตูหรือแอสซิสต์ได้
อ่า แล้วมาเลสกาสุดท้ายละ
มาเลสกา จริงๆผมไม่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 ค่อยโอเคกับแกเท่าไหร่นะแต่ว่า
อืม
ถามว่า choice ตอนนี้ มีอะไร ใหม่ที่น่าสนใจแล้วถ้าใหม่มาปุ๊บต้องรื้อนักเตะใหม่หมดเลย
อืม อ่า
ผมก็คิดว่าด้วยนโยบายของสโมสรเชลซีตอนนี้คือ เน้นดาวรุ่ง
อืม
อนาคตไกล
อืม
ซึ่งมาเลสกาเขาตอบโจทย์เจ้าของทีมในตรงนี้
ตรงนี้ อ่า
ผมคิดว่าน่าจะได้ไปอีกหนึ่งฤดูกาล
อืมแต่สมว่าเอารู้การน่าจะเป็นยังไงค่อยมาวัดกันใช่ไหม
ใช่ค่อยมาวัดกันผมว่ามาเลสกาน่าหนึ่งฤดูกาลแน่นอน
อ่ะโอเคงั้นวันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่แบงค์เดี๋ยวเรามาอีกนะ
อืม ได้ครับขอบคุณครับยินดีครับผม
แล้วมาเจอแล้วมาเจอดูนะว่าเชลซีเนี่ยมันจะไปรอดจนถึงได้แชมป์แน่นอนไหมโอเคแล้วเจอกัน
ได้ ครับสวัสดีครับแฟนบอล